สลามนะครับ สลามครับ สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ ครับ วันนี้ครับเรามาดูเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่าส่วนมากครับตัวนี้ครับก็จะอยู่นี่ครับ จะอยู่หลังก้อนหินนะครับ ครับ บางตัวจะมีสองตัวครับ บางตัวมีตัวเดียว แต่ว่ามันตัวนี้นะครับ มันน่าจะคันนะครับ มันมีพิษนะครับตัวนี้ นี่ครับ มันก็อยู่ตามหลังก้อนหินนี่นะ ไม่รู้ว่าคนอีสานอย่างเงี้ย เขาบริโภค เขากินหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ เขาจะอยู่ส่วนก้อนหินนะครับ แต่ว่าแรกๆ นะครับ ผมนึกว่าเป็นแมลงเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่นะครับ มันเป็นสัตว์ที่แบบมีพิษนะครับ ดูนะครับ ไอ้ตัวนี้ครับ มันเป็นสี ไม่ใช่ว่าสีแดงนะครับ มันเป็นสีเหมือนทรายๆ ครับ ขาวๆ นะครับ อาจจะเป็นตัวเมียหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นะครับ อันนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็ยาวเหมือนกันครับ ตัวใหญ่นะเนี่ย ใครรู้ครับก็บอกด้วยนะครับว่าตัวอะไรนะครับ สวัสดีครับ